นี่มันอะไรกันนะ
ไอ้เย็นส่งนักฆ่ามาจัดการนาย ถ้ายังทำเหมือนนายฆ่าตัวตายหนีความผิด
แล้วไอ้นักฆ่านั้นมาอยู่ไหน
ในห้อง
ฮะ นี่นายฆ่าเขาเหรอ
แค่ฉีดยาสลบ เอเจนต์ได้รับรูปนี้แล้วเข้าใจว่านายตายแล้ว จากนั้นก็ ส่งหมายเลขนี้มา
สองเก้าศูนย์หนึ่งอะไรเนี่ยหมายความว่าไง
ฉันเองก็ไม่รู้
อุตส่าห์ทำงานให้ แต่มันกลับอยากให้ฉันตาย
อืมนายจะทำอะไร
ก็เรียกมันออกมาแล้วฆ่ามันเนี่ย
ถ้าเรียกออกมาง่ายอย่างนั้น เราก็คงไม่ถูกมาเล่นงานมาตั้งนาน
วันนี้มันจะฆ่าฉันพรุ่งนี้ก็ฆ่านายได้
เราอยู่ในที่แจ้ง มันอยู่ในที่ลับ อีกอย่างแฮปปี้กำลังสอบสวนนายเกิดอะไรขึ้นแฮปปี้ได้ตะครุบตัวนายแน่
ก็ได้ งั้นก็จบจบไป
ฟังฉันนะ ตอนนี้หาที่ซ่อนตัวก่อน
ได้นายไม่ต้องมาสอนฉันหรอกฉันรู้จะทำยังไง ว่าแต่คิดจะทำยังไงกับมัน
พอนายไปจากฮ่องกงแล้ว ฉันจะปล่อยมันไป ก่อนนายจะไป ฉันจะให้เงินนายก้อนหนึ่ง ที่ผ่านมา พวกเราทำงานให้เอเจนต์ ฉันรับเงินมันจริง สาเหตุที่ฉันไม่แบ่งให้พวกนาย เพราะไม่อยากให้พวกนายใช้เงินเป็นเบี้ย ทำตัวเอกเริก ในฐานะตำรวจ ถ้ารายได้กับตำแหน่งไม่ไปด้วยกัน จะถูกเพ่งเล็งตรวจสอบ ถึงเวลานั้นทุกคนก็มีแต่ตายกับตายไม่ใช่แค่นายที่ติดคุก แต่ถ้าถูกจับได้ว่ารับสินบน เงินก็เสียกระสุนด้วย ลูกกับเมียจะอยู่ยังไง
นายคิดว่านายเป็นใคร เป็นห่วงเราอย่างนั้นเหรอ นายได้ไปเยอะแล้วนี่
ถ้านายไม่เชื่อใจฉัน ฉันจะพานายไปดูอะไร หลายปีนี้เงินที่ได้มา อยู่ที่นี่ทั้งหมด ไม่ได้แตะต้องสักแดงเดียว เงินพวกนี้ ฉันตั้งใจจะแบ่งให้พวกนายหลังเกษียณ คิดไม่ถึงจะต้องแบ่งก่อนเวลา เงินก้อนนี้นายเอาไว้ใช้จ่าย หาที่ซ่อนตัวให้ดี
หัวหน้า นี่คุณอุตส่าห์เก็บเงินพวกนี้ไว้ ไม่เพียงเพราะกลัวเราใช้สิ้นเปลือง แต่คิดว่าหากเกิดอะไรขึ้น คุณกะจะรับไว้คนเดียวใช่ไหมเนี่ยไม่ให้กระทบกระเทือนพวกเรา บ้าจริงๆเลย ทำไมผมถึงได้ใจร้อนสิ้นคิดอย่างนี้นะ
ไม่ต้องพูดแล้ว ฉันเข้าใจ ต่อไปก็ดูแลตัวเองให้ดีด้วย